สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับมาตรการที่จะมีเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม วันนะคะ ที่ทุกคนน่าจะต้องรับทราบนะคะ นั่นก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมีเป็นเรื่องของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับเงินเข้าบัตรตามปกติทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทตามแต่ที่เคยได้นะคะ รวมถึงวงเงินที่จะใช้ในการขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นรถทัวร์รถเมล์ ขสมก หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็ยังเข้าให้เหมือนปกติรวมถึงค่าแก๊สหุงต้มที่ได้ทุกสามเดือนด้วยนะคะ อันนี้ได้เหมือนเดิมปกติเลย และส่วนสำหรับเงินในส่วนเพิ่มกำลังซื้อ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้จะยังไม่มีเข้านะคะ ก็คือใครที่รอในส่วนเงินเพิ่มกำลังซื้อเดือนมกราก็ยังไม่มี หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็จะยังไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราคงจะต้องดูก่อนว่า เมื่อโครงการคนละครึ่งที่เขาจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งจากเดิมทางกระทรวงการคลังก็เคยแจ้งไว้นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่ามีโครงการคนละครึ่งเงินในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีการเติมเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาด้วย ก็เลยมีความเป็นไปได้นะคะว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีการเติมเงินในส่วนของการเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงในส่วนของกลุ่มเปราะบาง กลุ่มบัตรประชาชน หรือว่ากลุ่มเราชนะเก่าที่เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ที่เคยได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อมาแล้วในช่วงปลายปีนะคะ ก็จะมีการเติมเงินในส่วนนี้เข้าสู่บัตรประชาชนให้ด้วย ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกันกับโครงการคนละครึ่งนะคะ แต่ตรงนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าเขาจะเข้าให้เลยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พร้อมๆกันกับคนละครึ่งไหม หรือว่าจะต้องรอดูว่า เริ่มที่ หนึ่ง มีนาคมหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนสอบถามเข้ามาก็เดี๋ยวคงจะต้องรอดูกันว่าจะได้รับวงเงินเท่าไหร่ แล้วก็เงินจะเข้าให้ในวันไหนนะคะ อีกโครงการหนึ่งนั่นก็คือคนละครึ่งนี่เองนะคะ ก็จะเป็นมาตรการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับรายใหม่ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ก็คือจะต้องเป็นคนที่อายุเกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ แล้วก็จะต้องไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่เคย มีคนละครึ่งเฟสสามอยู่แล้วก็สามารถกดยืนยันสิทธิ์ที่แอปเป๋าตังได้เลยนะคะ ตอนนี้ใครที่เข้าไปอาจจะยังงงๆว่าเอ๊ะปุ่มเมนูคนละครึ่งหายไปไหน เดี๋ยววันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เขาจะกลับมานะคะ ตอนนี้นี่เขายังปิดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งกันได้เลยนะคะ แต่วงเงินจะเป็นเท่าไหร่คงต้องรอดูอีกเช่นเคย เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวออกมาจากทางกระทรวงการคลังว่าจะมีการเพิ่มเงินให้สำหรับกลุ่มโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะคะ สำหรับโครงการเยียวยาที่จะมีเกิดขึ้นในกุมภาพันธ์ ตอนนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ